รู้ตัวบ้างไหม สายตาที่มองบอกเธอหมดทุกคำ
ฮัลโหล เฮ้ย อุ๊ย อุ๊ย โอ๊ย โธ่แม่ แม่จะพูดอะไรอีก ฉันบอกแม่กี่ครั้งแล้วว่าฉันเป็นเมียอัศนัย แม่ ถ้าแม่ไม่อยากให้ลูกกับแม่มีผัวคนเดียวกัน แม่ต้องบอกให้ดอกโศกหยุด จะให้ฉันเสียสละให้ลูก ฉันก็ทำได้ ถ้าฉันยังไม่มีอะไรกับอัศนัย แต่นี่ฉันมีแล้วจะให้ทำยังไง ฉันบอกแม่กี่ครั้งแล้ว เราจะไม่พูดเรื่องนี้กันอีก เข้าใจไหม ฉันบอกคุณแล้วใช่ไหม ถ้าไม่มีธุระก็ไม่ต้องมา
นี่ดอกโศกเป็นลูกคุณเหรอ จริงเหรอเนี่ย จริงเหรอคุณ
คุณอัศนัยบอกว่าไม่จริงค่ะ
เธอเชื่อเขาเหรอแองเจล่า
เชื่อค่ะ
Stupid. Yes, you are stupid. Very, very.
Grandma, I don't think this is the...
Stop. Just be quiet. ขอบคุณ
ย่าไม่ได้ทำให้แองเจล่ามารักเอ็ดดี้ ไม่ต้องแปลกใจ เขาชอบเธอ เธอก็รู้ ไม่มีผู้หญิงคนไหนที่ไม่รู้ว่าผู้ชายชอบ
Grandma, I don't think this is the matter here.
มันใช่ The thing is, I don't want Angela to be the second wife. ย่ารักแองเจล่า You're my angel.
คุณจะไม่เสียสละให้ลูกสาวเหรอ เอ้า ทำไมล่ะทุกคนก็อยากรู้ทั้งนั้นน่ะ คุณเป็นแม่นะคุณต้องเสียสละสิ
ฉันเบื่อมากกับคำว่าเสียสละ คุณรู้ไหม ว่าเรื่องราวแบบนี้มันจะไม่เกิดขึ้นเป็นอันขาด เรื่องที่แม่กับลูกมีผู้ชายคนเดียวกันมันจะไม่มีวันเกิดขึ้น ถ้าฉันมีครอบครัวปกติเหมือนคนทั่วไป มีพ่อ มีแม่ มีลูกสาวที่อยู่ด้วยกันแล้วรักกัน ฉันจะมีผู้ชายคนเดียวกับลูกของฉันเหรอ
โอเค แล้วไง
ฉันบอกคุณแล้วไง ว่าฉันมีครอบครัวไม่เหมือนคนปกติธรรมดาทั่วไป ฉันเจ็บช้ำแค่ไหนที่พ่อของดอกโศกทิ้งฉันไป ตอนนั้น ฉันไม่ควรจะเอาดอกโศกไว้ด้วยซ้ำ ฉันไม่ควรให้เขาเกิดมา
แต่มันก็ดีแล้วที่คุณไม่ทำแท้งอ่ะมันบาปมากนะปิยากมลเท่ากับฆ่าคนใช่นะ
ฉันไม่คิดเหมือนคุณ แล้วฉันก็ไม่คิดเหมือนใคร เขายังไม่เป็นชีวิตหรอก สำหรับฉัน ชีวิตเริ่มต้นเมื่อไหร่รู้ไหม
เมื่อไหร่
เมื่อมีคนต้องการ ถ้าเกิดมา โดยที่พ่อก็ไม่ต้องการ แม่ก็ไม่ต้องการ ก็ไม่สมควรที่จะเกิดมาหรอก อย่างตัวฉันไง พ่อก็ไม่ต้องการ ส่วนแม่ก็ให้ฉันเกิดมาเพื่ออะไรรู้ไหม เพื่อให้พ่อรัก รักในตัวใคร ก็รักในตัวแม่นั่นแหละ แต่พอมันไม่เป็นอย่างที่แม่ต้องการ ฉันก็กลายเป็นส่วนเกิน
ไม่หรอกพี่ยากมล ผมยังไม่เคยเห็นเลยนะว่ามีแม่คนไหนไม่รักลูก
คนไม่เคยเห็นแปลว่าไม่มีเหรอ ฉันนี่ไง ฉันไม่รักดอกโศก ฉันไม่เคยอยู่กับเขา ฉันไม่เคยใกล้ชิดเขา ฉันไม่รักเขาเข้าใจไหม
แต่คุณก็เลี้ยงเขาถึง7 เดือนนี่
ฉันจ้างคนเลี้ยง
แต่ดอกโศกก็เป็นเด็กดีนะ
ฉันรู้ว่าเขาเป็นเด็กดี ถ้าเขาไม่ใช่คนที่อัศนัยทิ้งฉันไปรักเขา เราคงได้อยู่เป็นแม่ลูกกัน ฉันคงรักเขาได้ไม่ยาก ฉันคงปล่อยให้ดอกโศกแต่งงานกับอัศนัยไม่ได้ ถ้าพ่อเลี้ยงแต่งงานกับลูกเลี้ยง แล้วเขาสองคนจะมีหน้าไปพูดกับใครได้ คุณตระกูล คุณต้องช่วยฉันนะ คุณต้องอย่าบอกเรื่องนี้กับใคร
เรื่องอะไร
เรื่องที่ดอกโศกเป็นลูกของฉัน เมื่อถึงเวลาเมื่อไหร่ ฉันจะเป็นคนบอกเอง
ฉันไปไม่นานประชุมกับคุณภาคภูมิชั่วโมงเดียวเสร็จแล้ว
คุณย่าครับคุณย่า เดี๋ยว ผมไปส่งครับ
เขามีรถมารับ
Comfort her.
Yeah, bye.
Angela, don't be too sad.
What can I do?
Just relax. It's gonna be all right. I'm sure Grandma will change her mind.
No, she won't.
Good morning, Asanai.
สวัสดีเอ็ดดี้ What's the matter with her? ดอกโศก เป็นอะไรเหรอ
นิดหน่อยครับ คือเรื่องนิดหน่อย
เห็นน้ำมอนโทรบอกคุณนายว่า คุณย่าโทรตามดอกโศก ทุกคนเป็นห่วงว่านึกว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น
คุณย่าเรียกเพราะว่า
แอนเจล่า ผมกลับห้องก่อนนะ Goodbye, Asanai.
นี่คุณนายไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเป็นเรื่องขึ้นมาอีก ไม่เชื่อกันแล้วเหรอ สงสัยอะไรขึ้นมาอีก
ย่าค่ะ
นี่ตกลงคุณนายรักกับย่า หรือรักกับดอกโศกกันแน่
คุณปรียากมลมาบอกกับย่านะคะ มาบอกด้วยตัวเอง ถ้าเขาไม่ใช่ภรรยาคุณนายจริงๆ เขาจะกล้ามาเหรอคะ
สมมติตอนนี้เชื่อเขาแต่ไม่เชื่อคุณนาย ดอกโศก ไม่รักกันแล้วเหรอ ทำไมถึงไม่เชื่อกันแบบนี้
ดอกโศกไม่อยากแย่งของของใครค่ะ
ก็บอกไปแล้วไม่ใช่เหรอว่าฉันไม่ใช่ของใคร ไม่มีใครเป็นเจ้าของฉัน ถ้าจะมี มันก็เธอคนเดียว แต่ถ้าเกิดเธอไม่ต้องการ ก็ไม่เป็นไร กลับบ้านก่อน
รอย่าก่อนค่ะคุณนาย
รอย่า หรือว่ารอใคร สวัสดีครับมิสซิสเบน คุณภาคภูมิ
ครับ ผมมาส่งมิสซิสเบนนะครับ เรามีประชุมกันนิดหน่อยเมื่อเช้า
ยินดีได้พบนะครับ ผมจะกลับแล้วล่ะ มิสซิสเบนครับ ผมจะพาดอกโศกกลับไปด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณอาสนัย วันนี้แองเจล่าจะค้างที่นี่
คงจะไม่ได้หรอกครับ เพราะผมไปรับจากบ้านยายเข้ามา ยังไงต้องพาไปส่ง ดอกโศก ลาคุณเอ็ดดี้ กับคุณภาคภูมิสิ ที่รัก
ย่าคะ หนูจะกลับมาค่ะ อีก2 วันหนูจะกลับมาอีกครั้งกับย่า หนูขอไปเรียนหนังสือก่อนนะคะ
ฉันมีเรื่องสำคัญจะตกลงกับคุณอัศนัย หวังว่าคุณคงไม่ขัดข้อง
ขอโทษครับมิสซิสเบน ขอเป็นวันหลังได้ไหมฮะ
คุณกลัวอะไรหรือคะ?